สวัสดีนะครับ นี่ เบาแสงกันเบาแสงกันโอเคคุณก็อยู่กับผมรายการ โปเกะ Channel Zone ที วี นะครับ ซี ที เอ็ม on ที วี Gas Gamer on ที วี นะครับ วันนี้คุณก็อยู่ใน เอ่อเกม DMC Devil May Cry <coughs> โอ้ย ล็อกไปหน่อย อ่ะ Please start or enter checking for exit อ่า เซฟนี่ผมเล่นไว้ ไม่เอาครับผมล่าเริ่มเซฟใหม่แม่งเลย อืม training อุ้ย ไม่ได้โดนนะ เพย์ โอ้ สเปคคือกระโดดครับ ไม่ตีกูไอ้กาก กาก กด Control X หนึ่งครับ โอ้ย อ่า คอมโบสวยครับ อืม กด F โฮ โฮอะไรวะครับ ในความหมายอาจจะโฮ คุ้นๆโฮอะไรวะ ลองกดดิ โฮ อ๋อ โฮ โฮ อินวัน เฮ้ยจะปะสะสะสะกะตะสะกะจะกะจะจะจะ พอเข้าใจแล้ว พอเข้าใจแล้วครับ โอ้ ว่า โอเค โอเค เรามา new game กันเลยดีกว่าครับ Devil Hunter Yet Now loading ให้กูดูอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย เมืองจีน เอารถไฟ รถไฟ ดุกดิก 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 โห บ้านใครเนี่ย อ๋อ เปิดอะเปิดไฟเล่นนะ บ้านรวยจัดนะ
Yes, by close of trading Friday.
เอานั่งคุยอะไรกันเนี่ย
No, you can't have more time. You know the terms,
You can't say what's on. You know strong.
consequences.
You can't stop this.
No, this is not a veiled threat.
ฉันไม่คิดหรอกนะว่ามันดีจริงอ่ะ
This is a direct order.
เอ้ย อะไรเนี่ย
Should you fail to comply,
iPhone มึงเหรอ
the collapse of the economy will be inevitable.
ของ ก๊อฟนี่ว่าไอ้เหี้ย เอา อีอีป้านี่เป็นใครเนี่ย
I will make sure that you are stripped of power,
อีป้านี่มีขนนมที่อกด้วย
shame, and hate.
ขนหน้าอกอ่ะ
Is that clear enough for you?
Friday it is then. You have a good night, Mister President.
เนื่องจาก เออกดคลิป enter ข้าม skip ข้าม skip เออ อี เอส ซี เออ เนื่องจากมันข้าม skip ไม่ได้เพราะผมกดข้าม skip ไม่เป็นนะครับ
Soon I will own everything worth owning.
เออ มันก็ต้องดูกัน ไปก่อนครับ
I will control the world.
ตามึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เออสามตา ตาเลือด
The world is at last your bitch,
โอ้โหอีป้าอีแก อีห่าอีหอย
as am I. Nothing left to grab it by the hair, bend it over, and...
ไปดิไปดิป่า
What's the matter? What's the matter?
เฮ้ย
A loose end.
อะไรอ่ะ
A loose end.
อลูซิน what
The son of a church.
อลูเซนคืออะไรอ่ะอ๋อหลุด
The hunters will find him.
อ่าลูนคืออะไรอ่ะอื ม
And when they do...
I
เดี๋ยวดู
will rip open his chest with my bare hand.
เออแบบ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 กดมั่วแม่งไอ้เหี้ยกดมั่วกดมั่วกดมั่ว กดมั่วเลย Capcom present จบเลย Capcom present เหี้ยโจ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 อ้าว อ๋อ รู้แล้วครับ กด ตัว ลบอะครับ ตัวลบ ไม่รู้เหมือนกันอะ loading ปิ้ง โอ้โห โจะโจะผุมผุมอ้าวอ้าว เฮียเนี่ยมึงมีเชื่อฉันได้ได้ไง โอ้ข่าววันนี้ครับ โอ้พิซซ่า อืมข่าว system อันนี้แหละหกโอ้ยหกหกดีกรี ไลฟ์มันเต็ดเอ้ยนี่มันนี่ปลายเดย์นี่มาเหมือนปลายเดย์เลย อืมหลับอยู่เนี่ย โดนหนัก อือหือหัวเกรียนหน้าตบ เลือดเลือด โอ้ยหิวมีอะไรกินบ้างเนี่ย อืมผมว่ามันอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่เลย เออซึ่งตัวเกมในภาคนี้ Devil May Cry ห้านี่ โอ้โหมีสักด้วย อ๋อมันเป็นอะไรล่ะเกลื่อนกะขี้กาก อืมแดก หกหกหกดีกรี อืม อืมแดกเคียง <laughs> แดกน้ำปลา เออน้ำปลา ปลาน้ำปลาเนินคอเหรอเอ้ยแสบตาเลย โอ้โห
Who are you?
เออคุณเป็นใครอ่ะ
You were careful.
คุณต้องการอะไร
You left a trail.
คุณต้องหนีนะมันจะเกิดขึ้นแล้ว
Talking about who's on me?
คุณพูดอะไรของคุณอ่ะผมฟังไม่รู้เรื่องตามฉันมา เฮ้ย
He's here.
โอ้ยไอ้ โป๊ะ อะไรอ่ะ ทะเลสีดำไม่นานก็ช้าตัวเฮียเนี่ย โอ้ย กูจะ <laughs> ไม่ได้มึงออกมาภายโลกภายนอกอย่างนี้เลยเหรอ ช่วยด้วยฉันอยู่ในโลกเอ่อโลกอ้าวเป็นโลกอะไรเนี่ยเอ้า หินหินมากมาย เอาไอ้เฮียเอ้ยอือหืออือหือ ผมว่าบ้านเราไม่นานก็โดนนะครับ อือหือเฮ้ยไอ้เชี่ย ชิดเลยเฮียเอ้ยครับ มึงไงเฮีย ไปใส่ชุดก่อนไปเราจะสู้อ่ะ มึงตายเอ้ย เฮ้ยเนี่ยกูหลบได้สัตว์โอ้ยชัด อะไรอะมึงจะเอากูเหรอเอ้ยเฮียโอ๊ยอื้อหือไอ้เชี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้สวมเสื้ออ่อนพอดีเอ้ย ไอ้เหี้ยใส่กางเกงแม่งโคตรเป๊ะอะโอ้ไอ้เหี้ยไม่ใส่กางเกงใน ไอ้สัตว์ เด็กเหี้ยอิตาไลเดนเต้ไม่ใส่กางเกงในคุย มิดอ่าในผ้าแล้วมึงลงน้ำทำไม โอ้กดเถอะครับ เลเซอร์ทริเจน มาแล้วครับเกลือนที่หลังมาแล้วชวิง อุ้ยดาบมาทันใจ ได้เวลาบูแล้วสินะ มาเลยเริ่มเริ่มคนไหนก่อนเลยสัตว์มาเลยพร้อมแล้ว เอาเดินคิว คลิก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  for combo combo โอ้ยโอ้ยมาถึงก็ fuck กูเลยอ่ะ fuck กูเลย bitch push push for combo โอ้ยเซสอืมหล่อเลย เฮ้ยใช่ปะซับซับ กด F for lunch yeah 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 hole in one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  เฮ้ยอ่ะ what จ้ะ hole in one ไอ้ยหล่ออีกแล้วครับต้องแอคท่าหน่อย แดกหกหกดีกรีจน มั่นใจไป กดชิปแอควานครับกดชิปคือหลบโอ้ย movement มาแล้ว movement เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับ อือหืออือหือกระหน่ำซัมเมอร์เซล อูแมะเลยครับ อูแมะโมเอะโมเอะ อูแมะโมเอะโมเอะโอ้ยอะโอ้จะโมเอะไปไหน เออได้ยินนะ Red Orb ซึ่งมันก็เหมือนในภาคที่แล้วครับแต่ เนื้อหามันคงแน่นแล้วมัน มีความลื้นอยู่ในใจเหมือนเดิมครับ เอ้ยช่วยด้วยตามฉันมา อ่ะตามฉันมา อึบกระโดดจัมพีทูจัมจัมอะไรอ่ะ เฮ้ยปืน อืมมากันปืนของฉัน เนื้อเรื่องนี้มัน โอ้ไอ้เหี้ย เออเกมแม่งหา ยิ่งกว่าเดดพูลอีกเว้ย มึงทำเหี้ยอะไรน่ะเอาแล้วไงไอ้สัตว์อ่ะอีคิปอีคิป อีคิปอีคิป โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยใหม่เลยครับ อ่าอีคลิปอีคลิปอีคลิปหนีตัวรอดหนีเอาตัวรอด ไอ้สัสเลย โอ้แล้วจะเครียดกระดาษนี้ครับเอ้ามึงวิ่งอีกมึงเดินคุยอะไรเนี่ยเอ้า ไอ้เหี้ย คลิปฟอร์จัมครับ โลกแตกก็คราวนี้ โอ้ยเกือบ นี่ครับโอ้โหมันจะตกเกือบหลุมมาได้ครับว้ายบิกินี่เอิงไม่กัน
Evan,
เฮ้ย
Highly.
ฉันรักนายมากนะลูกพ่อมา ได้เวลาลุยแล้วอือหือตะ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  อื้อหือหน้ามึงทำด้วยอะไรนะฮะ หน้ามึงทำด้วยอะไรเนี่ย โอเค อะ อะไรอะ Battle
Target practice.
Battle what are you Beyond to victory What are you Beyond the weapon unlock อ่าปืน ground and air ครับ คลิกชุด ชุด โอ้ย movement ดีครับ movement ดี movement ดีครับโอ้ยมันปล่อยเหี้ยอะไรเนี่ยปล่อยเหี้ยอะไรโอ้โห jump to advance jump แบบ movement ครับ movement movement ดี movement ดี โอ้ย โอ้โห movement ดีครับ movement ดี movement ดี อยู่ไหนวะ มึงสัตว์สัตว์ไม่มีใครฆ่ากูได้เอาใจไหมกู กูสุดยอดเสียแล้วมึงอยู่ไหนสัตว์ดอกไฟลูกซองหินเพิง นี่ movement ดีครับ movement ดี movement ดีก็บอกแล้วป่าดันสั่งมาป่าดันสั่งมา อุ้ยหนีระเบิดหลบแบบ movement มึงจะไปไหนอีห่าอีหอยดอกอีหอยลอก เว้ยให้ระเบิดมาระเบิดมาไหม นี่นี่เปิดเลยครับหล่อเลย อะไรเนี่ยเอ้ยไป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  เอ้ย เจ๊เจ๊
Don't shoot.
ดูชื่ออย่ายิงฉันอย่ายิงฉัน
Demon.
ฉันฉันคืออะไรอะไรทรีเมนนะ เออฉันมาหมายเลข
How come I can see you clearly?
เอ้ยมานี่เพื่ออะไรอ่ะ
I'm a medium, a psychic
ฉันฉันอดูไม่ดีอะนะ
Limbo and communicate with you.
โอเคมันอยู่ในโลกไซเอ่อ
Talk to you, but I'm not actually in limbo.
ภาษาเฮียอะไรเนี่ยแปลไม่ออกครับ
And if I pull the trigger?
อืม
I'll die.
เอออดตายเลยอ่ะ
I'm risking my life here for you.
อย่านะ
Help.
เชื่อฉัน
I don't need your help.
มาเถอะจะต้องการช่วยอะไรอะ
The hunter controls you into limbo. I can get you out.
I've been down here before. I know what happened.
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันไม่เข้าใจอะนะ
Don't want to fight the hunter. He's not your regular demon.
เดี๋ยวนายก็รู้เองอะ
Follow me,
ถ้ามันนั้นมันถึงตามฉันมาเร็วๆเฮ้ยวัยรุ่นเซ็ง
now.
เซ็งเซ็งจะทำยังไงหยิบฟิชโชไหมโอ้โห
Where'd she go?
แล้วออกไปท้าอะไรทำเฮียอะไรเนี่ย มาถึงก็เซอร์ไพรส์ครับ Use Metal Attack on Lost Soul to free them ฆ่ามันเหรอ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน อ่า ได้ Lost Soul New Item found พบแล้วนะฮะ โอเค มันคือเฮียโอเค เก็บแล้วนะฮะ ไปไหนเนี่ยอึ๊บอึ๊บ อุ้ยแผ่นเกม ตู้เกม ตู้เกมครับไอ้จะเจอด้วย เยสเดทเลยสวนสนุก วู้ฮู้ อะไรมา อะไรมา หลอกไฟลูกซ้อนแห่งเพลิง อุ้ย มันเลยครับ มันเลย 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 อือหือ movement ดี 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 movement ดีครับ movement ดีครับ โอ้ยจะเอ้ยหน่อยไหมนี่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 โอเค ขี้เกียจแล้วนะ กูขี้เกียจแล้วนะ ไม่อยากจะทนกับพวกมึงอ่ะ นะ อ่า อัปเกรด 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 อืม โอ้ย โอ้ย โอ้ยลูกลูกลูกยาวลูกยาวลูก ยาวลูก โอ้โห ยาวเลยครับ เกรด C นี่ โบนัสด้วย อัปเกรด อืม อะไรเนี่ย เฮ้ยเชื่ออ้าวอ้าว อะไรวะ รถรถเหรอ โอ้ย น่ากลัวเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ ให้ไปไหนต่ออะ เฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย น่ากลัวจังเบย เอ้ย เข้าบ้านได้ไหมเนี่ย ขอเข้าบ้านด้วยคนดิ โอ้ เฮ้ย ลองดูอาจจะมี movement อะไรก็ได้ครับ เขาอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ เออ motion ของเขาอะครับ emotion มึงก็อยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำห่าอะไรเลยนี่นะ อ๋อ มีเงาสักพักครับ เออ เงา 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 ไปไหนเนี่ย อันนี้เหรอ ลองดูนะ อีพิกจัมจัม นั่นไง อ้าวแล้วไง ความยากเริ่มมาเยือนแล้วครับ Space to double jump ลอยลอยอากาศได้ อ๋อยไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไม่ได้วะอีไฟลุกซ้อนแห่งเพลิงไอ้สัตว์เอ้ย แชมป์จะไม่ทนละ โอ้ย ทำไมมันไม่ได้อ่ะ สเปครัวๆกัน ทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะ คุณผู้ชมครับช่วยบอกผมหน่อยครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัสมันฆ่าไม่ได้วะ เอ๊ะ เอ๊ะ ถ้าเราไม่ผิดแค่ฆ่าไอ้เหี้ยนี่แน่เลยอะ ไอ้ ลอยไอ้นี่เดียวครับ ไอ้สัส เอ้ยยอ ลูกไฟลูกศรแห่งเพลิง อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ไม่รู้ทำได้ว่าถ้าทำไม่ได้ปุ๊บกู เลิกแคสแล้วครับแล้วตัดมา part สองครับ ไฟลูกศรแห่งอุ้ยได้แล้ว Go off new item file เอ่อ can be used dead โอเคก็เป็นลูกแก้วเลยฮะ แล้วไปไหนต่อ ช่างแม่งมาต่อไป เอ้ยสวนสนุกกูน่ากลัวน่ากลัวมากเลยน่ากลัว อีหยังอะ เทพเจ้าอีหอยแลบอีหอยแลบกด E ช็อปอัปเกรดอะไรเนี่ย อัปเกรดรีพอร์ทอนอัปเกรดดาบอัปเกรดดาบดีกว่า เอ้ย โอ้โห มีบอกด้วยนะคะ อันนี้อะไรเนี่ยปัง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 เอางี้ดีกว่า รู้สึกมันจะเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยอันนี้เร็วอันนี้อะไรเนี่ย ทำไมมันดู <laughs> กลมกลืนลื่นดีๆโอเค กูได้วิกใหม่ละ
Well, you're so gorgeous, I like you. Oh, you're so gorgeous, I like you.
ทำไมไม่
Cameras rolling.
เอ๊ะสัตว์
You're looking good from every view. So go and flaunt it. Live tonight like a video shoot. Feel the burning. 'Cause you know all eyes are on you. But you want it.
โอ้ยเหมือนเกม
I know you do by the way that you move. Move, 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 move. What you looking at?
โอ้ยมึง
I see you like what you looking at.
อะไร เนี่ย
I see you like what you looking at.
หา
I see you like what you looking at.
เฉยๆ ฮะ
All the girls are like,
ไม่ชอบแก
I see you like what you looking at.
นะ
I see you like what you looking at. I see you like what you looking at.
ระเบิดไป
Make the
แยมแด
What you looking at?
น
We be looking at them, they be looking at us.
โอ้ย เยี่ยมเลย โอ้ยมาลวก
Got me double checking by the way they get struck.
อ้าจิบาแซกู
We be looking at them, they be looking at us. They be looking at us, they be looking at us. Looking at them, they be looking at us. Got me double checking by the way they get struck. We be looking at them, they be looking at us. They be looking at us, they be looking at us.
จัด
Cameras rolling. You're looking good from.